สว่านกระแทกไร้สาย SCDH หนึ่งสองศูนย์ เสริมประสิทธิภาพและนวัตกรรมที่ครบเครื่องสำหรับงานช่าง ทำงานได้ สาม ระบบ รองรับหน้างานที่หลากหลาย มอเตอร์ brushless ลดการสึกหรอ ทำงานได้เสถียรและทนทาน ความเร็วรอบ สองพัน รอบต่อนาที torque หกสิบ นิวตันเมตร ปรับ torque ให้เหมาะกับการใช้งานได้ละเอียด ยี่สิบ ระดับ ปรับโหมดการใช้งานได้ทั้งกระแทก เจาะ และขัน ปรับความเร็วรอบได้ สอง ระดับ โดยสวิตช์บนตัวเครื่อง หัวแบบ keyless จับดอกได้กว้างสุด สิบ มิล มีไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่ และไฟฉาย แอล อี ดี น้ำหนักเครื่องเปล่า ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด กิโลกรัม เครื่องพร้อมแบตเตอรี่ ศูนย์จุดเก้าหก กิโลกรัม ระบบเจาะสำหรับงานเจาะวัสดุทั่วไป ระบบกระแทกสำหรับเจาะอิฐหรือปูน ระบบขันสำหรับขันด้วยคลัตช์ช่วยป้องกันหัวสกรูรูด มาพร้อมกล่องเก็บกันกระแทกและอุปกรณ์ แบตเตอรี่ สิบแปด วี ที่ชาร์จ ดอกไขควงสั้น ดอกสว่าน ข้อต่อสั้น ลูกบล็อก กระดูกงู คู่มือ และใบรับประกัน ฟังก์ชันหลากหลาย ทำงานแบบมืออาชีพ แต่ใช้งานได้ง่ายสำหรับมือใหม่ สว่านไร้สาย SCDH หนึ่งสองศูนย์ อีกหนึ่งทางเลือกของสว่านที่ MASARU สร้างมาเพื่อคุณ